ครับผมสวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับวิธีการโหลดแอป แล้วก็เชื่อมต่อแอปในมือถือนะครับสำหรับพี่ๆที่สั่งตัว 1,590 บาทไปนะครับ ตัวนี้จะเป็นชิปที่ ละเอียดกว่านะครับผมสามารถเล่นในมือถือได้ แล้วก็สามารถกดในกล่องได้นะครับนี่กดแบบนี้กดได้เลยนะครับ แต่วันนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีโหลดแล้วก็เชื่อมต่อแอปว่าทำยังไงบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ โอเค หลังจากที่เราตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็มา โหลดแอปนะครับ ถ้าเป็นใน มันจะมีทั้ง Android แล้วก็ iPhone ถ้าเป็น Android เราก็เข้าไปที่Play Store นะครับผม ถ้าเป็น iPhone เราเข้าไปใน App Store นะครับแล้ว ปึ๊บเข้ามา แล้วก็ค้นหานะครับ ตรงนี้ ปึ๊บ แล้วก็พิมพ์คำว่า Step 1 Step 1นะ Step 1 Mobile ก็จะขึ้นมาให้เราเลือกก็จิ้มเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็ทำการติดตั้งตัวนี้ตัวนี้ผมแอปผมติดตั้งไปแล้ว ถ้าเรายังไม่ติดตั้งมันจะขึ้นว่าคำว่าติดตั้งนะครับ แล้วเราก็ติดตั้งให้เสร็จเรียบร้อยนะครับ พอติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะขึ้นมาตัวแอปก็จะเป็นแบบนี้ นี่แอปก็จะขึ้นมาเป็นตัวนี้นะครับ นี่ให้เราเปิดบลูทูธก่อนนะครับ เปิดบลูทูธเปิดเฉยๆไม่ต้องทำอะไรเปิดบลูทูธไว้เฉยๆนะครับแล้วก็ออกไปแล้วก็เปิดแอปขึ้นมานะครับ วิธีเชื่อมต่อก็ให้เปิดสวิตช์กุญแจ on ไว้ให้ไฟหน้าปัดติดแบบนี้นะครับ หรือว่าจะสตาร์ทก็ได้นะครับ ให้ไฟกล่องติดนั่นเองนะครับนี่แบบนี้ให้ไฟหน้าปัดรถติดด้วยนะครับ ก็ถ้ายังไม่เปลี่ยนภาษาให้เราจิ้มมาตรงนี้นะครับให้เราเลือกตรง รูปโลกอันที่2นะครับ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษเราก็ให้จิ้มภาษาไทยนะครับ แล้วก็จิ้มเรียบร้อยปุ๊บ แล้วก็มันจะกลับมาหน้านี้ให้เราจิ้มไปที่จุด4จุดซ้ายมือบนแล้วก็เลือกคำว่าอุปกรณ์นะครับปุ๊บ ก็จะมีคำว่านะครับ Step One ขึ้นมานะครับผมอันนี้ตรงนี้ แล้วก็จิ้มเข้าไป อันนี้ของผมเชื่อมต่ออยู่นะครับ จิ้มเข้าไปนะครับ แล้วก็จะมีตัวเลขนับถอยหลังนะครับ ที่กล่อง ด้วยแล้วก็ ในโทรศัพท์ด้วยนะครับ เลขก็จะนับถอยหลังแบบนี้นะครับนี่ ให้เรากดที่กล่องนะครับ กดปุ่มซ้ายนะครับ1ครั้งให้หยุดนับนะครับ นี่แค่นี้นะครับ แล้วก็ ในโทรศัพท์ก็จะขึ้นมาว่ากำลังใช้งานให้เรา จิ้มไปที่จุด4จุดเข้ามาหน้าหลักของแอปนะครับนี่ให้เราเช็ควิธีการใช้งานที่ถูกต้องนะครับ นี่เห็นไหมถ้าเรากดในกล่องในมือถือก็จะเปลี่ยนตามนะครับ แบบนี้ นี่คือวิธีการเชื่อมต่อง่าย ๆนะครับ แค่นี้เลย โอเคครับผมก็ตั้งค่าใช้งานเรียบร้อยแค่นี้ครับ การเชื่อมต่อในมือถือทำง่ายๆทำเองได้เลยนะครับผม